นวัตกรรมตัวนี้มีชื่อว่า ESEA ครับ ESEA เป็นผลงานนวัตกรรมที่เกิดขึ้นร่วมกันระหว่างบริษัท Electron Plus เป็นบริษัทสตาร์ทอัพภายใต้คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับดำเนินการออกแบบร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ร่วมกันกับศูนย์ Human Center Design Research Unit ครับผม จุดเด่นของนวัตกรรมชิ้นนี้ก็คือนวัตกรรมตัวนี้ครับที่เราเรียกว่าเป็น Flexible Thermal Electric นะครับซึ่งเป็นแผ่นความร้อนที่ดัดโค้งได้และมีขนาดเล็ก นะครับพอทีม Electron Plus เขาพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับเขาก็มีไอเดียว่าเขาอยากจะทำลูกประคบ ซึ่งอันนี้เป็นตัว Product ต้นไอเดียนะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆลูกประคบที่เราเห็นนี่แหละนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยของรูปลักษณ์ที่เราจะต้องการให้มันพัฒนาเพื่อ commercial ได้เนี่ยมันก็เลยต้องนำมาใส่ความรู้ทางด้าน industrial design หรือการออกแบบที่ให้สามารถ ใช้งานร่วมกันกับมนุษย์ แล้วก็สามารถผลิตได้จริงในระบบอุตสาหกรรมนะครับจึงเป็นที่มาของการออกแบบผลิตภัณฑ์นวัตกรรมตัวนี้นะครับจริงๆแล้วจุดเด่นของ ESEA เนี่ยนะครับมันเป็นการใช้นวัตกรรมที่เราเรียกว่าเป็น contrast therapy แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามีทั้งร้อนและเย็นอยู่ในตัวเดียวกัน สามารถทำความร้อนได้ถึง 45 องศาเซลเซียส แล้วก็ความเย็นเนี่ยสามารถทำอุณหภูมิได้ที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับก็คือ range อยู่ที่ 10 ถึง 45 องศาเซลเซียสนะครับ ในฐานะที่เป็นอาจารย์นะครับเราก็ได้นำเอาองค์ความรู้ชุดนี้นะครับนวัตกรรมชุดนี้เนี่ยร่วมกับทางบริษัท Electron Plus มาพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ประเภทอื่น โดยเราได้นำเอาเทคโนโลยีอันนี้เนี่ยนะครับไปเป็นโจทย์ให้กับนักศึกษานะครับในวิชา Advanced Design ที่ผมเป็นผู้สอนอยู่นะครับให้น้องๆเนี่ยได้ลอง challenge ดูว่าจากนวัตกรรมอันนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ หรือว่าเป็นสินค้าประเภทอื่นๆ ได้อีกหรือไม่ ซึ่งก็ผลที่ได้รับออกมาก็เป็นที่น่าพึงพอใจมากนะครับ มีผลิตภัณฑ์ที่น้องๆช่วยกันคิดค้นแล้วก็พัฒนา ดีไซน์ แล้วก็ได้ตัว กึ่ง prototype มาเกือบ 10 ชนิดด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ได้รับการจดสิทธิบัตร การออกแบบแล้วเช่นเดียวกัน ใช่ครับผม ครับวิธีการใช้งาน ESEA ครับก็เริ่มตั้งแต่กดสวิตช์นะครับ แล้วก็เปิดฝานะครับ ด้านบนที่ส่วนที่เป็นผิวโค้งจะเป็นส่วนที่เป็นด้านร้อนนะครับ พอเรากดสวิตช์มาด้านร้อนปุ๊บนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีอุณหภูมิที่ร้อนขึ้นละ เราก็สามารถนะครับอาจจะใช้ครีมนวดหรือสเปรย์นะครับทาบริเวณคลึงนวดคลึงบริเวณที่เราปวดเมื่อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ ESEA เนี่ยนะครับค่อยๆนวดประคบนะครับได้ตามที่เราต้องการนะครับ ส่วนด้านโคเนี่ยก็จะเป็นด้านที่เป็นผิวสัมผัสเย็น นะครับ เป็นผิวสัมผัสที่เย็นนะครับ แล้วก็เรียบแบบนี้นะครับ ตอนนี้เย็นละเรียบร้อยนะครับ พอ hot and cold ทำงานร่วมกันนะครับ มันจะเกิดการกระตุ้นไหลเวียนโลหิตที่ดีมากนะครับ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ที่เราเรียกว่าเป็น contrast therapy